เป็นคนชอบถ่ายรูป ไปไหนมาไหนก็จะมีกล้องติดตัวไปด้วยเสมอ ก็มีรูปอยู่เยอะมาก ก็เลยอยากจะให้รูปเนี่ยได้มีโอกาส มาเล่าถึงเหตุการณ์ณขณะนั้นๆ ที่ถ่ายเนี่ย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ ผมชาลีนะครับ วันนี้มีรูปอยู่ชุดหนึ่ง นะครับ ที่จะมาบอกว่าเมืองไทยเราปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไป ถึงไหนอย่างไรบ้างแล้ว อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ที่วันก่อนได้มีโอกาสลองขึ้นรถรถเมล์หรืออันนี้หลายคนอาจจะเรียกว่ารถร้อนนะ ก็เป็นรถที่ไม่มีแอร์ สายสิบห้าพอดีวันก่อนไปทำธุระแถว โรงพยาบาลจุฬานะครับ ซึ่งสถานี รถประจำทางอันนี้เนี่ยป้ายป้ายรถเมล์นี้เนี่ยจะอยู่ตรง สวนลุม สิ่งที่พบเห็นเนี่ยก็คือรู้สึกว่าไอ้ป้ายรถเมล์นี่มันมันเปลี่ยนไปนะ รูปแบบมันดู ทันสมัยมาก ก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย จะมีป้ายรถเมล์เนี่ยให้บริการเนี่ยประมาณ สามพัน ที่ด้วยกัน ใน สามพัน ที่เนี่ยเขาก็จะมีโครงการที่ปรับปรุงศาลาที่พักผู้โดยสารประจำทางเนี่ยจากรูปแบบเดิมเนี่ยมาเป็นรูปแบบใหม่เนี่ยนะครับ ประมาณ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ทั่วกรุงเทพให้เป็นแบบอัจฉริยะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเขาก็ตั้งใจจะทำครบทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ จุด โดยมี ระบบบอกสายรถประจำทางเนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาการมาถึงเนี่ยของรถโดยสารประจำทางเนี่ยนะครับ ด้วยจอ อันนี้จะเป็นจอนะครับ ขนาดประมาณ สามสิบสอง นิ้ว ให้ประชาชนเนี่ยสามารถวางแผนการเดินทางได้ ก็จะมีวันที่ อันนี้วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตอนที่ผมยืนอยู่ตรงสถานี ตรงป้ายรถเมล์เนี่ยนะครับ ก็คือประมาณเกือบ สิบเอ็ด โมงนะครับ ป้ายที่ผมรอขึ้นอยู่ก็คือสวนลุมพินีประตู สี่ ก็จะบอกกับเราว่าสาย สิบห้า สาย เจ็ดสิบเจ็ด สาย ห้าร้อยสิบสี่ สาย เจ็ดสิบหก ห้าศูนย์ห้า เอ สาม อะไรเนี่ยนะครับ อีกกี่นาทีเนี่ย รถเมล์เนี่ยถึง ถึงจะมาถึง แล้วก็ ยังมีป้าย ที่อาจจะทำเป็นป้ายแสดงผล หรือจะเป็นป้ายโฆษณาต่อไปก็ได้นะครับ ด้วยจอเนี่ย ห้าสิบห้า นิ้ว นะฮะ อันนี้จะเป็นจอ ห้าสิบห้า นิ้ว ในนี้เขาก็บอกว่าเป็นฟรี Wi-Fi เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ก็ยังไม่เคยใช้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็บอกว่า Smart แล้วก็บอกว่า บี เอ็ม เอ นะฮะ ก็ไม่รู้ว่า บี เอ็ม เอ เนี่ยย่อมาจากอะไร ก็ไปเปิดดู ก็พบว่า บี เอ็ม เอ ย่อมาจากคำว่า Bangkok Metropolitan Administration นะครับ หรือก็ ที่พวกเราเรียกกันว่ากทมนะครับ กรุงเทพมหานครนะฮะ อ่ะเรามาดูกันว่าผมก็ขึ้นไปบนรถเมล์นะครับสายสิบห้าที่เมื่อกี้นี้เห็นเนี่ยนะครับก็ขึ้นไปในรถเมล์สายสิบห้า สิ่งที่เจอก็คือสภาพก็ยังเก่ามาก ในความเก่าแก่เนี่ย นะวันนั้นไปตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ยก็ไม่มีคนเลยนะก็มีแต่ผมอาจจะรถเมล์สายนี้กำลังจะ เอ่อเข้าสู่อู่แล้วหมายหมายถึงว่ากำลังจะหมดหมดระยะของมันเข้าใจว่าจะหมดระยะแถวแถวสีลมนะครับนี่คือด้านหน้ารถอันนี้ก็คือด้านหลังรถเมล์ก็ยังเก่าอยู่เหมือนเดิม นะฮะแต่ให้สังเกตนะครับอันนี้จะมีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ ก็เหมือนดูแล รักษาความปลอดภัยได้ดีแล้วก็ค่ารถโดยสารณวันนั้นเนี่ยนะครับก็คือราคาที่แปดบาทเขาก็ติดบอกอยู่ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยตอนเด็กๆผมจำได้ว่าขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนเนี่ยนะครับก็เสียประมาณห้าสิบตังค์ หรือสามสลึง มากสุดเลยที่เคยจำได้ก็หนึ่งบาทนะครับตอนนี้มันขึ้นมาเป็น แปดบาทแล้วแล้วก็มีกระเป๋ารถเมล์แล้วก็ยังใช้ไอ้กระบอกกระเป๋ารถเมล์เนี่ยสมัยก่อนก็ยังจำได้เลยว่าเคยขอคุณแม่ซื้อไอ้ตัวนี้ก็เคยซื้อมานะแล้วก็มาเล่นกันว่าเล่นเอ่อเป็นรถเมล์เนี่ยเขาเล่นกันอย่างไรอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์รู้สึกว่ามันเอ่อคล่องแคล่วดี ก็อันนี้ก็เป็นตั๋ว ซึ่งตั๋วนี่ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเลยนะเมื่อสี่สิบปีสามสิบกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไรปีนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่อันนี้ตั๋วขาไปนะครับก็จะสังเกตมีการฉีกตรงไปอันนี้ตั๋วขากลับก็จะมีฉีก ตรงในส่วนของกลับตั๋วนี้มีความหมายนะครับก็คือไอ้ตรงที่ฉีกเนี่ย จะไปหรือจะกลับก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะมีระยะบอกหนึ่งถึงสิบสี่ ซึ่งจะทำให้เรารู้คร่าวๆว่า เราขึ้นจากป้ายรถเมล์เนี่ยป้ายไหนหรือแถวไหน แล้วก็ตรงตัวเลขข้างๆโลโก้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็จะเป็นหมวดของตั๋ว แล้วก็ตัวเลขเจ็ดหลักเนี่ยก็มีความหมายนะครับโดยที่สามหลักแรกเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นรหัสม้วนตั๋ว ว่ารหัสม้วนตั๋วที่หกหนึ่งสอง อันนี้รหัสม้วนตั๋วที่หกหนึ่งสาม แล้วก็ สี่ตัวหลังเนี่ยจะเป็นบอกว่าจำนวนผู้โดยสารเนี่ย มากน้อยเท่าไหร่แล้วที่ขึ้น แล้วก็สีของตั๋ว นะครับก็จะบ่งบอกถึงราคาดังนั้นผมเข้าใจว่าถ้าราคาที่แตกต่างกันสีของตั๋วนี่มันก็ จะแตกต่างกันตามไปด้วยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราลืมของไว้บนรถเมล์ แล้วก็บังเอิญว่ากระเป๋ารถเมล์หรือคนขับรถเนี่ยเขาเขาเก็บได้ นะฮะถ้าเรายังมีตั๋วนี้อยู่เนี่ยเราสามารถจะเช็คกลับไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับว่าเราลืมไว้ที่รถเมล์ คันไหนด้วยระบบของเขานะครับ คราวนี้ที่ยังคงเห็นว่ามันมันมันเป็นความ แตกต่าง ขัดแย้งกันนิดนึง แต่ว่าก็ก็ดีนะผมว่าก็ดีนะฮะก็คือขณะที่รถเมล์เนี่ยเก่ามากๆนะครับแต่ก็ยังมีจอสามสิบสองนิ้วตัวนี้นะครับ จอสามสิบสองนิ้วเพื่อบ่งบอกว่าป้ายหน้าเนี่ย จะเป็นป้ายอะไร แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยนะครับกล้อง ซี ซี ที วี ดูทันสมัย มากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อันนี้ก็บันไดขึ้นลงนะฮะก็จะมีเจลยุคนี้ยังเป็นเรื่องของโควิดอยู่ นะครับเราก็จะมีเจลตัวนี้นะครับคอย บริการนะครับสำหรับกดแล้วก็ ล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อไอ้โควิดเนี่ยนะครับ คราวนี้ผมอยากจะพาไปดูเมืองนอกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาถึงปีนี้ก็ประมาณสักหกปีนะหกปี หกปีนิดหน่อย ตอนนั้นไปเห็นที่เยอรมันแต่จริงๆนานกว่านี้ก็เคยเห็นมาแล้วล่ะแต่นี่เป็นรูปถ่ายที่ ถ่ายไว้แล้วก็เออ เอามาประกอบกับรูปถ่ายชุดนี้ด้วยนะครับ ก็จะพบว่าที่เยอรมันเนี่ย ที่ญี่ปุ่นหรือที่สิงคโปร์ก็แล้วแต่นะผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเขาไปแล้ว นะฮะเขาก็จะมีสายรถ ประจำทางที่กำลังจะมา แล้วก็ไปที่ไหนแล้วก็บอกว่าเวลาที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็คือเวลาเท่าไหร่เพื่อให้ผู้โดยสารที่รอรถเนี่ย จะได้รู้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปป้ายรถเมล์ของเขานะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะเขา ทำค่อนข้าง ทันสมัย แล้วก็ที่อยากให้สังเกตอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือฟุตบาท กับตัวรถเนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยคนที่นั่งวีลแชร์อันนี้ส่วนใหญ่ที่ไปเยอรมันเนี่ยก็จะเห็นเป็นวีลแชร์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยเยอะก็สามารถที่จะเคลื่อนตัวเองเนี่ย ขึ้นไปในรถได้เลยก็เป็นการอำนวยความสะดวกที่ ที่ที่ดีมากๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้เห็นเนี่ยก็คือ คนขับรถเขาเนี่ย ถูกฝึกมาอย่างดีนะอันนี้เป็นหมดทุกคันเลยนะ ก็คือระหว่างที่เขาขับจอดเข้าเทียบป้ายรถเมล์เนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าเขาจอดเนี่ยชิดฟุตบาทเลย อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะที่ว่าฟุตบาทเขาเนี่ยใช้ค่อนข้างเตี้ย ก็เลยทำให้รถที่ขับมาเนี่ยสามารถชิดได้ขนาดนี้เลยมันไม่มาเบียดเบียดล้อรถแล้วก็ทำให้ รถเสียหายนะครับ แล้วก็ทุกที่ที่เห็นเนี่ยก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะก็จะอยู่ในเส้นยิ่งถ้าเกิดไปสิงคโปร์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนี่สิงคโปร์นี่จะขีดเส้นไว้เลยนะรอบรถ รอบรถเมล์เลย ก็คือคนขับรถเนี่ย จะต้องขับมาแล้วก็อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเป๊ะเลย คือการทำอย่างเงี้ยจะช่วยลดการจราจรติดขัดผมเห็นรถเมล์บ้านเราส่วนใหญ่นะ ก็จะขับแบบกินเลนมาอยู่ฝั่งเนี้ยก็ทำให้รถที่จะไหลตามมาข้างหลังเนี่ยมันมันไหลไม่ได้ดี อันนี้ผมว่าถ้าเราปรับปรุงตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ยการจราจรบ้านเรา จะดีกว่าเดิมเนี่ยเยอะมากๆเลยอันนี้ก็เป็นภาพที่คนกำลังขึ้นรถก็จะเห็นว่า พื้นของรถเมล์เนี่ย นะครับพื้นในตัวรถเนี่ยกับไอ้พื้นฟุตบาทเนี่ยนะครับมันอยู่ระดับ ใกล้เคียงกันมากดังนั้นการเดินเข้าออกเนี่ย เออค่อนข้าง สะดวกมากๆนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เห็นตอนนั้นก็คือไอ้ รถเมล์เนี่ย มันจะมีตัวไม่แน่ใจเป็นจอ แอล ซี ดี อย่างนี้เนาะ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนได้ก็สมมุติว่ารถเมล์คันไหน ไม่ ไม่เพียงพอต่อความต้องการ คันที่มันเกินอยู่ ก็สามารถจะขับไปทดแทนได้ทันทีเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนป้ายนะครับเพราะอันนี้ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็เปลี่ยนได้เลย ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าประเทศไทยยังไม่มีแต่ที่ไหนได้เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับก็พบว่าประเทศไทยเนี่ย เราก็มีระบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าทันสมัยมากนะ แล้วก็แต่ยังไม่เคยทดลองดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะช่วงนี้โควิดไม่กล้าขึ้นรถแอร์ ก็ใช้รถร้อนนั้นไปก่อน นะเขาก็จะมีให้สำหรับ คนที่นั่งวีลแชร์ นะครับคนที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยนะครับสามารถจะเข็นวีลแชร์เนี่ย ขึ้นไปบนรถเมล์เนี่ย ได้อย่างง่ายดายเลยอันนี้ก็จะเป็นภายในรถ ที่เมืองนอกนะก็ยังเป็นที่เยอรมันอยู่ก็จะสังเกตเห็นว่าค่อนข้างทันสมัย แล้วก็มีปุ่ม กดกระดิ่งเหมือนบ้านเราเลยแต่ที่ เห็นสำคัญ แล้วก็คิดว่าในเร็วๆนี้บ้านเราก็คงต้องมีแน่ๆเนี่ยนะครับก็คือไอ้กล่องแดงๆอันนี้นะครับ กล่องแดงๆนี้ก็จะเป็นกล่องที่ ตอนเราก่อนจะขึ้นรถเนี่ยเราต้องไปซื้อตั๋วซึ่งเขาก็จะมีตู้ขายตั๋ว รถเมล์เนี่ยอัตโนมัติหยอดเหรียญเข้าไป ตั๋วก็ออกมา พอตั๋วออกมาเสร็จปุ๊บเราได้ตั๋วแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตั๋วนั้นเนี่ยมาจิ้มลงไปที่นี่มันก็จะสแตมป์ให้นะครับว่าเราขึ้น มาจากสายไหนคือถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องมี กระเป๋ารถเมล์แล้วนะครับก็จะใช้ระบบนี้เลยแต่ว่าที่เมืองนอกเขาเขาก็มีนะคนที่เป็นนายตรวจ นะครับก็จะมาสุ่มตรวจ นะฮะมาเดินเช็คว่าเออเรามีตั๋วไหมแล้วถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็จะถูกปรับเนี่ย ค่อนข้างจะโหดมากดังนั้นที่นู่นเนี่ยทุกคนก็เลย ค่อนข้างที่จะ เป็นระเบียบนะครับแล้วก็กลัวไม่กล้าทุจริตในเรื่องเล็กๆพวกนี้เพราะค่าตั๋วมันก็ไม่กี่ตังค์เองนะครับเขาก็ยินดีจ่ายหรือบางคนก็ซื้อเป็นรายเดือนไป ก็สามารถเอามาสแตมป์ ตรงนี้ได้ได้ได้เหมือนกัน อีกภาพหนึ่งเป็นภาพความประทับใจนะอันนี้ คุณน้าคนนี้เนี่ยเขาตอนตอนนี้ผมอยู่ป้ายรถเมล์ที่ไม่ใช่ป้ายรถเมล์อัจฉริยะละแต่ว่าเป็นป้ายรถเมล์ที่อยู่ตรงข้ามกันกับ โรงพยาบาลเลิศศิลป์ คุณน้าคนนี้ เขาน่าจะไปหาหมอ ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วก็คงใช้สิทธิ์ ถ้าไม่ประกันสังคมก็ สิทธิ์บัตรทองซึ่งอันนี้ผมถือว่าดีมากๆนะหมายถึงว่า คุณภาพชีวิตเนี่ย ของคนไม่ว่าจะรวยหรือจะจนเนี่ยนะครับก็จะได้รับการรักษาพยาบาลเนี่ย เท่าเทียมกันประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นสองอย่างเนี่ยนะครับอันแรกก็คือเรื่องของการศึกษา เราต้องมีขั้นต่ำ ว่าควรจบระดับไหนซึ่งในประเทศไทยในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็คือจบขั้นต่ำก็คือ มัธยมต้น ก็ก็ถือว่าดีนะฮะก็อย่างน้อยเราก็อ่านออกเขียนได้แล้วก็รู้อะไรหลายอย่าง แต่พอดีคุณน้าคนนี้เนี่ยเขาเขาเขาอ่านไม่ออกไอ้ป้ายยาเนี่ยนะครับ ผู้โดยสารอีกท่านหนึ่งเนี่ยพี่คนนี้เนี่ยเขาก็ช่วยอ่านให้นะครับว่าเอออันนี้ต้องกินหลังอาหารนะอันนี้ต้องกินก่อนนอนนะกินวันละกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านให้ แต่แกก็เป็นห่วงนะว่าเอ้ยแล้วแล้วคุณน้าคนนี้ก็จะจำได้หรอมันเยอะเหลือเกินนะยา นะครับก็พยายามกำชับว่าเออเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีลูกหลานเนี่ยนะครับ ก็ให้ลูกหลานช่วยดูอีกทีนะ ซึ่งอันเนี้ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะที่ตอนนี้ รัฐบาล ไทยเนี่ยหรือประเทศไทยเนี่ย ให้การดูแลทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนนะครับคุณก็จะได้รับสวัสดิการในการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ยาเนี่ยฟรี แล้วก็เพื่อนๆต้องรู้ไว้นะครับว่าการรักษาพยาบาลเนี่ย ไม่ใช่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญ หรือว่ามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยครบหมดเหมือนเหมือนกันทุกโรงพยาบาลซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นความไม่จำเป็น ดังนั้นหากใครเนี่ย สมมุติว่าเรา เราประกันตัวอยู่ประกันตนเนี่ย ต้องรักษาพยาบาลอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ซึ่งโรงพยาบาลเลิศศิลป์เนี่ยจะเก่งในเรื่องของสายตา ในเรื่องของตาเนี่ยมาก แต่ว่าอาจจะไม่เก่งในเรื่องของโรคหัวใจ ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นโรคหัวใจแล้วไม่ไหวจริงๆเนี่ยเขาก็จะส่งเราไปในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชน ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยโดยที่รัฐบาลเนี่ยจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายส่วนต่างเนี่ย ให้ทั้งหมดเลยเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยเนี่ยนะครับใช้สิทธิ์ ของเราเนี่ยได้โดยไม่ต้องเสียอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวอันนี้ขอเน้นย้ำนะครับว่าไม่ต้องเสีย แม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนรถเมล์ ก็ยังคงเห็นภาพอย่างเงี้ย ก็จะมีคนที่เขา เอ่อ ยังต้องนั่ง กินนอนกินอยู่ไอ้ตรงข้างฟุตบาทอย่างเงี้ย ยังคงมองเห็นภาพเหล่านั้นอยู่บ้างซึ่ง ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะเพราะว่าไปที่ญี่ปุ่นไปที่เยอรมัน คนพวกนี้ก็ยังมีอยู่นะไม่ใช่ว่าเอ้ยไปประเทศที่เขาเจริญแล้วเราจะไม่เห็นคนแบบนี้เลยเหรอ ก็ยังคงมีอยู่เหมือนกันแล้วก็ อันนี้ก็เป็น อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ผมว่าโอ้มีความเสี่ยงสูงมากเห็นไหมฮะคนสี่คนเนี้ย นะฮะ คนงานสี่คนนี้กำลังเช็ดกระจกอยู่ซึ่งอันเนี้ยผมว่า อาจจะได้เงินเยอะกว่าคนอื่นนะนะอาจจะนะผมก็ไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาได้เงินกันวันละเท่าไหร่ในการทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับแต่มันไม่คุ้มกับความเสี่ยงเลย ถ้าเกิดเขาล่วงหล่นลงมาเนี่ยด้วยเชือกแค่ตรงนี้เนี่ยจะเอาเขาอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับหล่นลงมาเนี่ย เกิดพิกลพิการขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวเขาเองที่จะเดือดร้อนนะ ผมว่าคนที่เดือดร้อนที่สุดเนี่ยก็คือคนในครอบครัวของเขาเนี่ย อาจจะต้องดูแลเขาไปตลอดชีวิตเลยซึ่งอันนี้ผมคิดว่าต่อไป อาชีพแบบนี้จะต้องถูกทดแทนด้วย ด้วยเครื่องจักรด้วยหุ่นยนต์นะครับเดี๋ยวนี้ก็เห็นมีแล้วที่เมืองจีนเขาก็มีตัวที่เช็ดกระจก ที่เป็นตัวดูดติดกระจกเลยนะครับแล้วก็ถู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 ไปเรื่อยๆคนงานพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่ เสี่ยงแบบนี้อีกแล้ว ภาพพวกนี้ ถ้าเราไม่ได้ นั่งรถเมล์เราก็เดินเหมือนคนส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสเห็นเลยนะอันนี้ก็ น้องคนนี้เขาก็ขายไอศกรีมอยู่ไอศกรีม นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในยุคโควิดแบบนี้เนี่ย ไอศกรีมลักษณะนี้จะขายได้สักกี่แท่งเองวันหนึ่งเขาจะมีรายได้ที่เท่าไหร่ ก็เป็นอะไรที่ น่าเห็นใจ พอสมควรพอสมควร อันนึงเนี่ยที่พอกลับมาที่เดิมแล้วโรงพยาบาลจุฬา ก็เดินจะเข้าประตูอีกประตูหนึ่ง ก็พบจักรยานให้เช่า โดยอันนี้เนี่ยระบบของเขา เขาใช้คำว่าปันปั่นนะครับปันปั่นตรงนี้ นะครับแล้วก็มีขั้นตอนเราต้องไปหาบัตรอย่างนี้มาก่อน พอเราได้บัตรมาแล้วเนี่ยก็ทำตามขั้นตอนของเขาเราก็สามารถจะเอารถจักรยานเนี่ยออกมาได้หนึ่งคัน ก็สามารถจะขับขี่ ไป ที่ไหนมาไหนได้แล้วก็เห็นเริ่มมีอย่างนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆก็คือมีทางที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นให้สำหรับขับขี่จักรยานเลย ก็เหมือนอย่างกับลู่อันนี้นะครับก็จะบอกว่าเออเนี่ยเป็นลู่สำหรับให้จักรยานวิ่ง ทีนี้ผมคิดว่าทางกทมเนี่ยนะครับอาจจะต้องปรับปรุงอีกนิดนึง อันนี้เป็นที่เมืองนอกที่ผมเห็นก็จะเป็นลู่ที่วิ่งยาวตลอดเลยนะ ว่าเป็นลู่สำหรับ เอ่อจักรยาน นะฮะเนี่ยก็จะวิ่งยาวตลอดเลยรถยนต์เนี่ยห้ามเข้ามา ในลู่นี้โดยเด็ดขาดดังนั้นคนที่ขี่จักรยานเนี่ยเออก็ค่อนข้าง ปลอดภัยดังนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะเห็นอย่างเงี้ยมีที่สำหรับจักรยาน แล้วก็รถยนต์นะก็แบ่งแยกกันอยู่ดังนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานของบ้านเขาเนี่ย ก็จะน้อยน้อยแบบน้อยมากๆเลยนะครับแล้วเราก็เอาจักรยานเนี่ย ไปไหนมาไหนเนี่ยได้ทุกที่ด้วยความสะดวก อันนี้ก็จะช่วยลดมลภาวะนะไอ้ที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราต้องไปซื้อรถยนต์ไม่จำเป็นและอีกอันหนึ่งผมว่าสิ่งที่เป็นอานิสงส์ได้ตามมาก็คือสุขภาพร่างกาย ของคนเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นด้วย สิ่งที่ต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็จะมี ที่จอดรถจักรยานโดยเฉพาะเลย ในนี้เขาเรียกว่า พี แอนด์ อาร์ ซึ่ง พี แอนด์ อาร์ ตัวเนี้ยก็จะย่อมาจากคำว่า Park and Ride ก็คือ เขาจะเอารถจักรยานเนี่ยมาจอดเอาไว้ แล้วก็ขึ้นรถโดยสารประจำทางหรือว่าขึ้นรถไฟต่อไปได้ อันนี้ที่ถ้าสถานีไหนเนี่ยมีคนเยอะๆใช้เยอะๆหน่อยก็จะเห็นสภาพเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะมีจักรยานเนี่ยมาจอดไว้เต็มไปหมดเลย เสร็จแล้ว คนนั้นก็ขึ้น รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้านะครับไปทำงาน เสร็จปุ๊บพอกลับมา ก็มาเอารถจักรยานของตัวเองแล้วก็ขับกลับบ้าน ซึ่งก็เป็นความสะดวกสบายมากๆอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ย เรารู้สึกว่ามัน มัน มันเป็นเสน่ห์นะมันน่ารักดีนะก็คือไม่ว่าประเทศเขาจะเจริญแค่ไหนเนี่ยเขาก็ยังมีรถรางนะเขาก็ยังเก็บ ระบบรถรางของเขาไว้อยู่ ถ้าดูตรงนี้จะเห็นมีรถราง มีรถยนต์ แล้วก็จะมีรถจักรยานยนต์ บางที่เนี่ยจะเห็นรถม้าด้วย ซึ่งก็เป็นการสร้าง สีสัน บรรยากาศในท้องถนนได้ได้อย่างดีแล้วก็ไม่ได้ทำให้การจราจรติดขัดเลยนะก็รถบ้านเขาก็ไหลได้เป็นอย่างดีเลยไม่เหมือนบ้านเรารถติด มากๆนะอันนี้ก็ลองคิดดูผมว่าถ้าระบบ ขนส่งมวลชนเนี่ยของบ้านเราเนี่ยได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้น คนน่าจะหันมาใช้กันนะเยอะมากดังนั้นไอ้เรื่องรถติดเนี่ยมันก็จะน้อย ลงไปมากๆเลย ตอนนี้ก็มีบางอย่างที่สงสัยนิดนึงนะครับเห็นป้ายนี้แล้วสงสัยไม่รู้ ทุกคนที่เห็นป้ายนี้เหมือนผมจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ก็คือ เขาจะมีภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ ซึ่งผมที่ผมแปลกใจก็คือทำไมเขาไม่ทำไทยกับอังกฤษเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันไปเลย จะได้มองแล้วรู้ว่าเอออันนี้ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยอันนี้ไปสวนงู ไปโรงพยาบาลกรุงเทพอันนี้เข้าใจ แต่พอไปสวนลุมไนท์พลาซ่า ไป โรงพยาบาลตำรวจ หรือไป Royal Embassy of Cambodia ก็คือสถานทูต กัมพูชาอย่างเงี้ย นะเขาใช้เป็นภาษาอังกฤษ และอย่างตัวเนี้ยผมว่าคนไทยหลายคนก็อ่านไม่ออกนะ อะไรเท้ามหาบรามะอะไรเนี่ยอ่านแล้วจะรู้เรื่องไหมว่าอันนี้จริงๆแล้วก็คือเขาอ่านว่าเท้าจริงๆแปลเป็นไทยเนี่ยว่าเท้ามหาพรหม ก็คือสี่แยกพระพรหม ก็เดินไปอีกประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆ หนึ่งจุดเจ็ด กิโล อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะอยู่ฝั่งเดียวกันให้รู้เรื่องไปเลยก็น่าจะดีกว่าเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ป้ายที่เก่ามากนะครับอันนี้เป็นป้ายที่บอกไป สถานี ลุมพินีนะครับอ๋อเป็นป้ายเพื่อแบ่งเขตว่าอันนี้เป็นท้องที่ของลุมพินีนะอันนี้เป็นท้องที่ดูแลรับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนะ ก็ดูเก่ามากอันนี้ก็ถ่ายมาแบบเป็นศิลปะนะซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะ ค่อยๆ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงได้อันนี้ก็คือทั้งหมด ของรูปภาพ ที่เก็บได้ แล้วก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง อยากจะสรุปว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ น่าอยู่มากๆประเทศหนึ่งนะ ไปมาหลายประเทศ แต่ก็คิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สำหรับผมแล้วน่าอยู่ที่สุด นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่าปรับปรุงหลายๆอย่างเนี่ยดีขึ้นมาเยอะมาก ไม่เคยคิดเลยว่า ความตรงเวลาของรถเมล์เราเนี่ยสามารถจะบอกได้แล้วว่าอีกกี่นาทีเนี่ย รถเมล์เราจะมาถึง ไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าบ้านเราจะมีความปลอดภัย ในการ ขึ้น รถโดยสารประจำทางเนี่ยนะครับ มีกล้อง ซี ซี ที วี มี Wi-Fi ให้ใช้ ขึ้นไปรถเมล์บนรถเมล์ก็ยังมี กล้องวงจรปิด ช่วยดูแลความปลอดภัยให้อีก แล้วก็ ประเทศไทยดีขึ้นนะ ผมว่าในเรื่องของการศึกษาก็มีการกำหนดภาคบังคับว่าการศึกษาขั้นต่ำเนี่ย จะต้องถึงระดับไหน การรักษาพยาบาลไม่ว่าคุณจะรวยหรือจะจน ก็จะมี คุณภาพเนี่ยได้รับการดูแลจากหมอเนี่ย เท่าเทียมกันหมดเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ ผมคิดว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ